Three, two, one.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel น้ำหนึ่ง สตอรี่นะคะ มาดูหน้าเพจของเราอีกแล้วนะทุกคน หน้าช่องนะคะ คือวันนี้เราจะมาทำอะไรก็คือว่าเราจะมาอัปเดตช่องของเราอีกครั้งหนึ่งอืมผ่านไปอีกหนึ่งเดือนเนาะจากจากคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคลิปที่แล้วที่เราอัปเดตล่าสุดไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราก็ทำคลิปเยอะเอานี่ไงล่าสุดหนึ่งเดือนพอดีนะทุกคนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนสำหรับ ตอนนั้นก็คือจำนวนชั่วโมงยังไม่ผ่านเนาะก็คือหนึ่งเดือนแล้ว ก็พอวันนี้หรือวันนี้สามยี่ยี่แปดกุมภาก็ครบหนึ่งเดือนพอดีนะคะ แล้วคราวนี้รู้สึกว่าเราจะมีข้อความที่ส่งมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอไปที่ตรงนี้ก่อน เรามีข้อความส่งมาจาก YouTube ว่าเราผ่านกฎ YouTube แล้วนะคะ อันนี้ก็คือยอดยอดอันนี้หน้าหน้าช่องหน้าหน้าแรกของเราเนาะแล้วอันนี้ก็เป็นยอดคลิปนะคะ ก็คือคลิปแล้วก็นี่เรามาเปิดสร้างรายได้นะคะ เราก็เปิดสร้างรายได้ขั้นตอนที่หนึ่งกับขั้นตอนที่สองเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วคราวนี้ก็เหลืออยู่ขั้นตอนที่สามก็คืออยู่ระหว่างดำเนินการนะคะ อยู่ระหว่างดำเนินการเขาบอกว่า YouTube จะตรวจสอบช่องว่ามีเนื้อหาสอดคล้องกับนโยบายการสร้างรายได้ของ YouTube โดยปกติแล้วเราจะส่งอีเมลเพื่อแจ้งคำตัดสินให้คุณทราบภายในหนึ่งเดือน ขั้นตอนนี้จะดำเนินการโดยอัตโนมัติหลังจากที่คุณทำสองขั้นตอนแรกเสร็จสมบูรณ์ หมายความว่าสองขั้นตอนแรกเราเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็คือทางเราเราเป็นแอดมินเนาะเราก็คือเราก็เข้าไปเป็นเอ่ออะไรนะ อ่านข้อกำหนดโปรแกรม Partner ของ YouTube เรียบร้อยแล้ว คุณกำลังจะได้เป็น Partner Partner YouTube คุณยอมรับข้อตกลงของโปรแกรม Partner YouTube แล้ว ก็คือเราทำเรียบร้อยแล้วขั้นตอนที่หนึ่ง ส่วนขั้นตอนที่สองเนี่ยเราก็ไปสมัครการใช้ Google AdSense เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็รอเหลือขั้นตอนที่สามนะคะ ก็ประมาณอีกหนึ่งเดือนเนาะ ก็เห็นเขาบอกว่าภายในหนึ่งเดือน ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ ก็ตอนนี้หน้าที่ของเราก็คือจะต้องทำคลิปที่มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้ให้อืมให้เป็นตัวเองให้เป็นสไตล์ของตัวเอง แล้วก็ยังไงอ่ะจะใช้คำว่าอะไรดีก็คือว่าให้คนดูชอบนะคะ ให้คนดูที่เวลามาดูช่องของเราแล้วมีความสุขในการดูช่องของเราเพลิดเพลินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องหาคอนเทนต์แบบนั้นมา มาทำให้ทุกคนมีความสุขเวลาที่ดูช่องของน้ำหนึ่งสตอรี่ให้ได้ โอเคนะคะ ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้ำหนึ่งสตอรี่ Channel ด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย